ครับเรามาดูความหมายของการเจรจาต่อรองนิดหนึ่งครับ การเจรจาต่อรอง Negotiation ครับหมายถึง กระบวนการสร้างสมดุลครับ ครับเป็นกระบวนการนะฮะการเจรจาต่อรองเป็นกระบวนการครับต้องมีจุดเริ่มต้น แล้วก็มีจุดที่จะเกิดผลลัพธ์และผลลัพธ์นั้น มักจะเป็นผลลัพธ์ที่ เกิดสมดุลครับเพราะอะไรฮะที่ใช้คำว่าเกิดสมดุลที่เราต้องมีการเจรจาต่อรองเนื่องจากว่ามีข้อจำกัดของคู่เจรจาครับไม่ลงตัวครับ ข้อจำกัดอะไรบ้างเรื่องของราคาเรื่องของการให้บริการเรื่องของเวลาเรื่องของเงื่อนไขต่างๆเรื่องของหลักการและเรื่องของกรอบความคิดอื่นๆนะครับงั้นหากเรามาดูความหมาย การเจรจาต่อรองคือกระบวนการสร้างสมดุลบนข้อจำกัด ของคู่เจรจา ผ่านการสนทนาครับเป็นการพูดคุยครับ งั้นการเจรจาต่อรองไม่ใช่เรื่องของเชิงลบ แต่เป็นเรื่องของการปรับสมดุลผ่านการพูดคุย ผ่านการสื่อสารที่ดี ผ่านการร่วมกันคิดเพื่อหาคำตอบที่เป็นเป้าหมายเดียวกันนะครับ แน่นอนครับการเจรจาต่อรองเราต้องการแบบนี้อีกฝ่ายหนึ่งต้องการแบบนี้สุดท้ายไม่ได้ต้องการอย่างที่ตัวเองเริ่มต้นครับแต่จะได้สมดุลครับได้สมดุลคือถอยคนละก้าวหรือปรับคนละนิดและหรือเพื่อให้เกิด สถานการณ์ที่ได้ทั้งคู่พึงพอใจทั้งคู่ ก็จะทำให้การเจรจาต่อรองนั้นสมบูรณ์ครับ อีกความหมายหนึ่งครับเป็นเรื่องของเทคนิคครับ เทคนิคการจัดการความแตกต่าง แตกต่างอะไรครับแตกต่างทางความคิดนะครับ ปัญหาความขัดแย้งเกิดความขัดแย้งแล้วความขัดแย้งก็คือความเชื่อค่านิยมประสบการณ์เงื่อนไขกติกากฎระเบียบนะครับ ผลประโยชน์ที่มีจำกัดครับผลประโยชน์ที่มีจำกัดก็คือแบ่งแล้วไม่ลงตัวนะครับ ให้ไม่ได้ตามที่ต้องการครับ หลักการที่ไม่ตรงกันครับหลักการที่ไม่ตรงกันบางคนก็ยึดว่า ต้องเวลานี้แต่บางคนยึดว่าคุณภาพต้องมาก่อนนะครับพอหลักการไม่ตรงกันการทำงานร่วมกันก็อาจจะเกิดคอนฟ lict เล็กๆตรงคอนฟ lict นี้แหละครับ การเจรจาต่อรองเข้ามาช่วยได้ครับเพื่อลดคอนฟ lict นำไปสู่ Objective หรือจุดประสงค์และเป้าหมายร่วมกันได้ เพื่อหาข้อตกลงร่วมผ่านการสนทนาครับงั้นการเจรจาต่อรองเป็นกระบวนการสร้างสมดุลนะครับ การเจรจาต่อรองเป็นเทคนิคการจัดการความต่าง ความที่ไม่ลงตัว หรือผลประโยชน์ที่ยังแบ่งกันไม่ เท่ากัน หรือลงตัวตามความต้องการของแต่ละคน ดังนั้นหากเรามองการเจรจาต่อรอง ให้ดีอย่างลึกซึ้งแล้ว เป็นเรื่องดีและมีประโยชน์มากๆ ถูกไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าทุกอย่างลงตัวก็จบ แต่พอทุกอย่างไม่ลงตัว อารมณ์เกิดขึ้น ไม่คุยกัน เกิดอะไรขึ้นครับ ก็คือ ผลลัพธ์ไม่ได้ครับ ต่างคนต่างค้างข้อจำกัดเหล่านั้นอยู่ ขายของครับ ลูกค้าไม่คุยกับเรา เราไม่อยากคุยกับลูกค้า ต่างคนต่างยึดจุดยืนของตัวเอง ก็ขายไม่ได้ครับ ลูกค้าก็ไม่ได้ของ เราก็ไม่ได้ยอดขายครับ การทำงานร่วมกันเหมือนกันครับ ทีมต่างคนต่างไม่ปรับ ผลลัพธ์ก็คือองค์กรก็ไม่ได้ผลผลิต และหรือลูกค้าไม่ได้สิ่งที่ต้องการ หลายๆเรื่องครับ เป็นเรื่องที่เราอาจจะคิดว่าการเจรจาต่อรองเป็นเรื่องที่ ไม่ชอบ ไม่ดี ไม่โอเค แต่อย่าลืมนะครับ การเจรจาต่อรองมาจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นบนข้อจำกัดที่มีอยู่ครับ ดังนั้นหากเราได้มีโอกาสพัฒนาการเจรจาต่อรองให้ดี ทำให้การเจรจาต่อรองนั้นมีประโยชน์กับทุกฝ่าย และเกิดผลลัพธ์ที่เป็นเรื่องของทีม เป็นเรื่องขององค์กร และทุกฝ่ายได้รับผลประโยชน์ร่วมกัน การเจรจาต่อรองเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆครับ